ครับก็สวัสดีครับผม Sompong Travel นะครับ เอ่อตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสังฆทานนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้ก็เดินไปรอบๆวัดแล้วแหละ ก็วันนี้ก็เงียบสงบดีนะครับ เอ่อตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยงนะครับผม พงษ์ทเวลก็พามาเที่ยววัดนะครับที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปราสาทนะครับ จตุ ระมุข พระพุทธภูมินะครับอันนี้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับสร้างมาไม่กี่ปีนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดสังฆทานนะครับ ซึ่งก็จะมี ประชาชนนะครับมา ปฏิบัติธรรมนะครับก็จะมีลานปฏิบัติธรรมแล้วก็ มีศาลาให้พักนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น แม่น้ำนะครับเป็นเป็นคลองนะครับซึ่งก็จะมีกุฏิหลวงพ่อหลวงพี่อยู่กันนะครับ เราก็ไม่สามารถที่เข้าไปได้นะครับ ก็ถ่ายจะถ่ายบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่ก็จะเป็นศาลาที่สร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นกุฏินะครับเป็นเรือเอาเรือมาทำแล้วก็ ทำที่พักของ พระนะครับเป็นกุฏินะครับอันนี้ก็จะเป็นศาลานะครับ อ่าครับ ก็เวียงกล้องมาเพราะว่าจะมี แม่ชีนะครับหรือว่า นุ่งขาวห่มขาวนะครับประชาชนที่นุ่งขาวห่มขาวผู้หญิงนะครับมาปฏิบัติธรรมกันนะครับในวัดนี้นะครับก็จะมีลานปฏิบัติธรรมเป็นช่วงเวลานะครับ Sompong Travel ก็จะไม่ก็ไม่เคยมาปฏิบัติธรรมนะครับก็คือมาเที่ยวเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่าย วิดีโอหรือว่าทำ YouTube ให้ เอฟ ซี ของ Sompong Travel ได้ดูนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับศาลาไม้สักนะครับ ซึ่ง สวยงามมากนะครับซึ่ง ในเสาเนี่ยตรงเสาก็จะแกะแกะสลักเป็นเป็นรูปต่างๆนะครับซึ่งเป็นไม้สักล้วนๆนะครับ นี่ครับ
ถ่ายอยู่นะ
ครับผม นี่ครับหลวงพ่อสนองก็จะอยู่ข้างในนะครับซึ่งเป็นสรีระของ หลวงพ่อสนองนะครับผม นี่ครับ พ่อสนองเป็นเจ้าอาวาสแต่ว่าท่านเสียไปแล้วครับผม อันนี้คือในวัดนะครับผม นี่ก็จะเป็น ศาลาไม้สักนะครับ ไม้สักล้วนๆเลยครับแต่วันนี้ไม่เปิดให้เข้าไปนะครับ นี่ครับศาลาไม้สักของหลวงพ่อสนองครับ ซึ่งสรีระสังขารท่านก็อยู่ข้างในนะครับ ใครเข้ามาก็สามารถที่จะมาซื้อดอกไม้บูชาได้นะครับ นี่ครับดอกไม้สักการะ สรีระสังขารของหลวงพ่อสนองนะครับ นี่ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะครับแต่วันนี้ รู้สึกว่าจะไม่เปิดให้ใช้ไม่เปิดให้ขึ้นไปนะครับ นี่ครับศาลาไม้สักสวยมากครับ เดี๋ยวเรามาดูเสาไม้สักกันนะครับ นี่ครับเสาแกะสลักนะครับ ก็ทุกเสาก็จะเป็นไม้ไม้แท้ๆเลยนะครับ ก็จะแกะสลัก ลายต่างๆครับเป็นลายกระหนกบ้างลายลวดลายต่างๆนะครับนี่ครับเสาครับ นี่แค่ซุ้มเสาที่ขึ้นไปนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเสาเสาหนึ่งนะครับ ก็นับดูน่าจะประมาณเสาสามสิบสี่สิบต้นหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นนะครับ แต่วันนี้คือข้างบนยังไม่ขึ้นไปนะครับสรีระของหลวงพ่อสนองก็จะอยู่ข้างบนนะครับ นู่นนะครับ เป็นไม้สักล้วนๆนะครับนู่นแกะสลักนะครับ เสาก็มีแต่ไม้แกะสลักนะครับ เคยขึ้นไปแล้วครับผมแต่สวยมากครับ แต่วันนี้คือไม่เปิดให้ขึ้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆบริเวณวัดกันนะครับผม ก็ตรงนี้คือจุดไฮไลท์นะครับแล้วก็เราก็จะเดินไปข้างหน้ากันนะครับก็ทางเข้ามาเป็นยังไงนะครับ ใครที่ เข้ามานะครับถ้าเกิดมาทางฝั่งนนทบุรีนะครับก็ข้ามสะพานพระรามห้านะครับ ข้ามสะพานพระรามห้ามาก็พอข้ามมาก็ให้ชิดซ้ายไปนะครับผมก็จะมีทาง ทางเลี้ยวนะครับให้ชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายปั๊บพอพอถึงทางทางทางแยกตรงทางขนานก็ให้เลี้ยวเลยครับผมเลี้ยวปั๊บก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับจะมีป้ายบอกชัดเจนว่า วัด สังฆทานนะครับเข้ามาทางวัดเชียนนะครับมีหลายวัดครับแต่นี่ก็จะเป็นวัดสังฆทานนะครับที่ Sompong Travel พามาเที่ยวนะครับ ข้างในในบรรยากาศหรือว่า จุดถ่ายรูปจุดเซลฟี่เนี่ยเยอะมากครับ แต่เราก็ไม่อยากจะไปรบกวนนะครับเพราะว่าผู้มาปฏิบัติธรรมนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงและผู้ชายนะครับ นี่ก็จะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับนู่นครับ นี่ครับโบสถ์ครับ เออเป็นศาลานะครับที่ทางผมเดินมาเมื่อกี้นะครับข้างหลังนู้นก็เดินเข้าไปนะครับผม ข้างทางก็มีป้ายบอกตลอดนะครับส่วนตรงนู้นที่มองเห็นสีชมพูนะครับอันนั้นก็จะเป็นโบสถ์แก้วนะครับที่นั่งสมาธินะครับ แล้วเราจะลองเดินลงไปข้างล่างดูนะครับว่า บรรยากาศเป็นยังไงนะครับ นะครับมีผู้หญิงอยู่นะครับ สามารถที่จะเข้ามานั่งพักผ่อนได้ครับเย็นสบายครับ ร่มรื่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศในวัดนะครับผม อันนี้นนทบุรีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่บนภูเขานะครับ ก็นนทบุรีเนี่ยก็จะมีที่เที่ยวเยอะนะครับวัดก็เยอะนะครับ วัดนี้คือวัดสังฆทานนะครับ ที่พามาเที่ยววันนี้นะครับ นี่คือโบสถ์แก้วนะครับ โบสถ์แก้วข้างหลังนะครับ จะเป็นกลีบดอกบัวนะครับคล้ายๆกระทงนะครับ เป็นดอกบัว นู่นก็จะเป็นที่ผมเดินเข้ามานะครับ แต่ Sompong Travel เดินเลี่ยงๆนะครับ ว่า มีคนอยู่ครับไม่อยากรบกวนครับอาจจะนั่ง อ่านหนังสือหรือว่าอ่านธรรมกันอยู่นะครับ นี่ครับบรรยากาศ แล้วเราก็จะถึงปลายข้างหน้าคือวัดสังฆทานนะครับ นี่ครับร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะนะครับ มันเดินทางเข้ามาก็เป็นป่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระนอนนะครับ พระนอนนะครับ ตอนนี้เรา ถึง อ๋อต้นไม้อะไรก็สวย ตอนนี้เราก็มาถึงตรง ทางหน้าหน้าวัดนะครับป้ายวัด สังฆทานนะครับ โน่น Sompong Travel ก็จอดรถไปตรงโน่นนะครับมอเตอร์ไซค์ครับ นี่นะครับ <coughs> จะหลมนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับป้ายวัดสังฆทานนะครับ วัดสังฆทานนะครับตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับนี่วัดสังฆทานนะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาแล้วเราเราจะเข้าไปทางซ้ายนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็จะมีร้านค้าขายของครับแต่ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่านะครับ เข้ามาเราก็จะเจอต้นไทรนะครับต้นไทรที่แบบใหญ่โตมโหฬารครับ นี่ครับไทรร่มรื่นมากครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดสแกนนะครับ ครับจะเป็นศาลานะครับ เป็นศาลาอะไรเอ่ยศาลา คชสารนะครับ ศาลาคชสารนะครับศาลาช้างครับ ส่วนตรงโน้นที่เดินมาครับตรงโน้นครับทางที่รถวิ่งไปนะครับผมเดินเข้ามาเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมๆไปนะครับ เข้ามาก็จะมีเจอต้นไทรนะครับ เจ็ดต้นนะครับนี่ครับไทรไทรแบบร่มรื่นนะครับสวยนะครับ ครับต้นไทรครับ นี่ก็จะเป็นโบสถ์แก้วนะครับ นี่ครับโบสถ์แก้วครับ
เอไม่เอาเนี่ยไปเตยอัน
นี่ครับโบสถ์แก้วครับสวยครับ ข้างก็จะมีบ่อนะครับบ่อเลี้ยงปลาพวกปลา หางนกยุงนะครับก็จะเป็นคล้ายๆถ้ำนะครับ ข้างในก็จะมีคนนั่งสมาธิเราจะไม่เข้าไปรบกวนนะครับ ก็จะปลูกต้นบัวไปนะครับ บัวสวยครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ นี่คือโบสถ์แก้วนะครับ ประตูก็ขึ้นได้สองทาง ก็ถ้าเกิดเราเอ่อขี่รถตรงที่นนทบุรีก็จะมองเห็นชัดเจนนะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาครับโบสถ์แก้วนี่ก็จะสวยครับ นะครับเป็นทางเข้าไปเป็นถ้ำนะครับ แต่ว่าห้ามเข้าปิดนะครับ ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นตลาดนะครับขายของพวก ผลไม้ผลไม้หลายๆอย่างครับของของนนทบุรีพวกทุลงทุเรียนกล้วยเลยนะฮะ นี่ครับ แต่วันนี้ตลาดหวายนะครับเพราะว่ามาตอนเที่ยงครับ นี่จะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับซึ่ง ก็มีคนเฒ่าคนแก่สาวๆนะครับ มาปฏิบัติกันนะครับ ก็เราจะมาชมบรรยากาศ วัด โบสถ์แก้วนะครับ ในไกลๆนิดนึงนะครับซึ่งก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับโบสถ์แก้วครับข้างในก็จะเย็นสบายครับนั่งสมาธินะครับนู่นทางที่เดินเข้ามานะครับ ต้นไม้ครับเย็นสบายครับต้นไม้ นี่ครับ วันนี้ก็ประมาณ เที่ยงครับก็จะมี คนที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ แต่เราจะไม่เข้าไปนะครับเพราะว่า รบกวนสมาธินะครับ ครับคุณยาย มาบ่อยไหมครับ มาทุกวันเลยคุณยายผมมาทุกวันเลย นะครับแต่เราจะเดินไปเรื่อยๆนะ ก็คือผมเกรงใจนะครับ ก็คือ เราก็จะเดินเลี่ยงๆไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นลานปฏิบัติธรรมนะครับ ต้องรีบเดินนะครับ นี่ก็คือ ลานปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะมีพระมาสวดมาเทศน์นะครับ คนเยอะมากครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ ต้นไม้ก็จะเยอะนะครับแล้วก็ร่มรื่นนะครับ เมื่อกี้เดินผ่านมาแล้วนะครับไม่อยากเสียงดัง นี่คือลานปฏิบัติธรรมของวัดเอ่อ สังฆทานนะครับก็จะมี บรรดานะครับ ประชาชนนุ่งขาวห่มขาวครับ มานั่งนะครับผมก็เดินผ่านมาแล้ว ไม่อยากจะรบกวนนะครับ อ่ะ ส่วนนี้เป็นโซนห้องน้ำนะครับ ก็จะมี นี่คือเดินอ้อมมาแล้วนะครับผมก็ตรงนู้นก็เป็นเอ่อ เอ่อ ศาลานะครับที่ สังขารของหลวงพ่อสนองก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับที่ผมเดินอ้อมมานะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ เอ่อส่วนห้องน้ำนะครับผู้หญิงผู้ชายแยกชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีถ้ำนะครับ นะครับศาลานะครับเป็นเป็นถ้ำ แต่เมื่อกี้อ่านชื่อแล้วล่ะแต่ว่าจำไม่ได้ครับว่าถ้ำอะไรนะครับ เราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นถ้ำนะครับเป็น ถ้ำอะไรสักอย่างนะแต่ว่ามีป้ายบอกแต่ Sompong Travel จำไม่ได้นะครับ ก็จะสวยนะครับเป็นถ้ำนะครับข้างบนก็เป็น ศาลาเหมือนกันเป็นกุฏินะครับ นี่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็จะร่มรื่นนะครับเย็นสบายมีต้นต้นไม้ในหลากหลายพันธุ์นะครับ นี่ครับ เงียบสงบครับ ลมเย็นสบายครับ นี่ครับเป็นกุฏิ เป็นถ้ำนะครับ ก็ตกแต่งก็เหมือนอยู่ใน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 เขานะครับ อ่าเจอป้ายแล้วครับผม อ่าเป็นกุฏินะครับกุฏิถ้ำ กรรมฐานนะครับนี่ครับ ข้างในข้างในนู้นก็เดินออกไปได้นะครับเหมือนทะลุมีทางออกเหมือนกันนะครับ ก็วัดนี้ก็กว้างใหญ่ครับใหญ่มากครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาข้างหลังตรง เอ่อ ศาลาของที่สังขารของหลวงพ่อสนองนะครับที่เป็นเจ้าวาด เอ่อที่มีอยู่ข้างข้างบนนะครับตรงตรงศาลาไม้สักนะครับเราจะมาข้างหลังแล้วนะครับผม นี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีศาลามันก็นั่งพักเย็นๆนะครับ ต้นไม้ก็จะร่มรื่นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นคล้ายๆบ่อน้ำนะครับ ครับสังขารหลวงพ่อสนองก็จะอยู่ข้างบนนะครับ เป็นไม้ ศาลาไม้สักนะครับ นี่ก็จะเป็น เอ่อเป็นบ่อน้ำนะครับใหญ่ครับ ศาลาลอยน้ำ นี่คือส่วนของหลังนะครับผม เดินเลาะๆมาก็มีที่เดินนะครับ แต่ข้างในนู้นเข้าไปไม่ได้นะครับ นี่ครับสวยไหมครับ ปกติก็จะเดินขึ้นเดินลงได้ครับแต่ว่าคงอยู่ช่วงใน น่าจะบูรณะอยู่นะครับผมก็เลยไม่ให้ขึ้นครับ นี่ครับศาลาที่ถ่ายไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ อ่าก็คือเป็นฝั่งด้านหลังนะครับผม นี่ครับศาลา ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม Sompong Travel ก็พามาเที่ยววัด สังฆทานนะครับ เข้ามาว่าจะมากราบไหว้ ลง สังขารของ ศิระ สรีระสังขารของหลวงพ่อสนองก็เลยวันนี้เขาปิดนะครับทางวัดปิดก็เลยไม่ได้ขึ้นไปพาไปชมนะครับก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า Sompong Travel ก็จะพาขึ้นไปกราบนะครับผม ก็วันนี้ก็ถือว่าพามาเที่ยวชมวัดสังฆทานนะครับซึ่งกว้างใหญ่นะครับแต่ว่าเราเดินได้แค่นี้นะครับเพราะว่า มี ช่วงเที่ยงก็จะมีการสวดมนต์ทำ ทำทำฟังธรรมกันนะครับเราก็เลยไม่อยากจะไปเข้าไป ผมก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนนะครับทำเสียสมาธินะครับผมก็ นู่นครับโบสถ์แก้วครับที่เดินอ้อมมานะครับ ก็คลิปนี้ Sompong Travel ก็ ขอบคุณนะครับที่สำหรับชมนะครับผมก็ไม่มีอะไรครับพามาเที่ยววัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการพามาเที่ยวชมวัด สังฆทานนะครับผมจังหวัดนนทบุรีนะครับตำบลบางไผ่นะครับจังหวัดนนทบุรีครับมาไม่ยากครับมาจากฝั่งพระรามห้าก็ข้ามสะพานมาชิดซ้ายนะครับพอมีทางลงทางเลี้ยวออกทางขนานก็เลี้ยวได้เลยครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยครับมีป้ายบอกชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนใครมาจากทาง ถนน ชลนีก็ลอดสะพานมาก็วิ่งมามากลับรถใต้สะพานพระรามห้านะครับไม่ต้องข้ามสะพานนะครับกลับมาก็มาเหมือนเดิมครับเลี้ยวออกทาง ทางขนานก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับผมโอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้ Sompong Travel เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการพามาเที่ยวชมวัดสังฆทานนะครับวันนี้นะครับผมโอเคครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ